สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆ ปีศาจแดงทุกท่านเข้าสู่รายการ Red Robot Podcast ที่จะเจาะลึกทุกข่าวสารของ Manchester United อัปเดตข่าวร้อนรอบวัน ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้มีเรื่องให้เราตื่นเต้นกันตลอดทั้งวันเลยครับ โดยเฉพาะความคืบหน้าครั้งสำคัญในตลาดซื้อขายนักเตะ และความพร้อมล่าสุดก่อนเกมสำคัญ ที่เราจะพบกับเอเวอร์ตันซึ่งมีถ้วยแชมป์ปรีซีซั่นเป็นเดิมพันครับ เริ่มกันที่ประเด็นที่ทุกคนจับตามองมากที่สุด เบนจามินเซสโกครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าปฏิบัติการล่าตัวกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีจาก อาร์ บี Leipzig ได้เข้าสู่โหมดจริงจังขั้นสุดแล้วครับ ล่าสุดแหล่งข่าว tier หนึ่งที่น่าเชื่อถือได้ ต่างรายงานตรงกันทั้งหมด เริ่มจากเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ที่ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กำหนดให้เบนจามินเซสโกเป็นเป้าหมายหลักเพียงคนเดียว หากจะเซ็นสัญญากับกองหน้าในซัมเมอร์นี้ครับ เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ เมื่อฟราบิซิโอ รามาโนระบุว่ายูไนเต็ดได้แจ้งไปยัง อาร์ บี Leipzig อย่างเป็นทางการแล้ว เกี่ยวกับแผนการที่จะยื่นข้อเสนอ และที่สำคัญคือเราได้แสดงหลักฐานให้นักเตะและเอเย่นต์เห็นว่าเราจริงจังแค่ไหนทำให้ตอนนี้แม้นิวคาสเซิลจะยังไม่ยอมแพ้ แต่ยูไนเต็ดได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่เซสโกให้ความสำคัญมากที่สุดไปแล้วครับ และไพ่เด็ดล่าสุดที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราใจชื้นสุดๆ ก็คือรายงานจากเบนจาคอฟที่เปิดเผยว่ายูไนเต็ดได้ทำการส่งคณะผู้แทนลับบินตรงไปยังประเทศเยอรมนี เพื่อเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยผู้ที่นำทีมไปในครั้งนี้ก็คือคริสโตเฟอร์วิเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาของเรานั่นเอง การที่ส่งวิเวลซึ่งเคยร่วมงานกับเซสโกมาโดยตรงที่ไลป์ซิกไปเอง ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าเราจะเอาคนนี้ให้ได้ครับ ในขณะเดียวกันขอเคลียร์ข่าวลืออื่นๆสักหน่อยนะครับ ฟราบิซิโอ โรมาโนออกมาสยบข่าวกับจานลุยจิ ดอนนารุม่าอย่างชัดเจนว่า ณ ตอนนี้ไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นนะครับ แฟนบอลสบายใจได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าสโมสรกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะดึงกองกลางเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคน หากมีโอกาสที่ดีเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าการจะซื้อใครได้ ก็อาจจะต้องรอให้ดีลของเจรอนซานโชที่มีข่าวว่าจะจบลงในเร็วๆนี้ลุล่วงไปก่อน เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินครับ เอาละครับ จากเรื่องนอกสนามมาดูความพร้อมในสนามกันบ้างกับเกมนัดสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่เราจะพบกับเอเวอร์ตันในคืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์ สี่ สิงหาคมนี้เวลาตีสี่ตามเวลาประเทศไทยครับ ข่าวดีมากๆก็คือเรื่องสภาพความฟิตของนักเตะลิซันโด มาติเนสกลับมาฝึกซ้อมเบาๆกับลูกบอลบนพื้นหญ้าได้แล้ว อันเดร โอนาน่าก็กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบหลังเจ็บเล็กน้อย ส่วนโจชัวซึกซี่ก็ยืนยันว่าการบาดเจ็บไม่ได้ร้ายแรงอะไรครับ ส่วนคนอื่นๆ มาเทอุส คุนย่าพร้อมกลับมาลงเล่นหลังจากได้พัก ขณะที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์อาจจะต้องจัดการเรื่องความฟิตอย่างระมัดระวัง แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือไบรอัน เอมเบโมอาจจะได้ลงประเดิมสนามในเกมนี้เป็นนัดแรกครับ รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมของเราก็ออกมาแสดงความพอใจอย่างมากหลังเกมถล่มบอร์นมัธ สี่ต่อหนึ่ง โดยบอกว่าทีมชุดนี้ดูแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งสะท้อนความมั่นใจได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับรูปแบบการเล่นที่คาดการณ์ในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง น่าจะเป็นดังนี้ครับ ผู้รักษาประตูอัลไตบายันดี กองหลัง ดิโอโก ดาโล เลนี่โยโร และแฮร์รี่แม็กไวร์ วิงแบ็กและกองกลาง นุสไซมาสราวี มานูเอล อูกาเต้ เมสันเมาส์ และแพทริก ดอกู แนวรุก บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาเทอุส คุนยา และลาสมุดฮอยลุน เราจะเข้าสู่เกมนี้ด้วยความมั่นใจเต็มที่หลังชนะมา สอง นัดรวด และมีลุ้นคว้าแชมป์รายการนี้เพื่อสร้างโมเมนตัมก่อนเปิดฤดูกาล ขณะที่เอเวอร์ตันยังไม่ชนะใครเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ สรุปสั้นๆในวันนี้คือ ตลาดซื้อขายกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อปิดดีลเบนจามินเซสโก้ให้ได้ ส่วนในสนามขุมกำลังของเราก็พร้อมรบ นักเตะเจ็บเริ่มทยอยกลับมา เอ็มเบโมมีลุ้นประเดิมสนามในเกมสำคัญกับเอเวอร์ตันที่มีถ้วยแชมป์เป็นเดิมพัน เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นจริงๆครับ สำหรับวันนี้ Red Robot ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ